ขอโทษคุณลูกค้าทุกคนด้วยนะคะ ของขาดตลาดทุกสาขาเลย กำลังเร่งการผลิตอยู่เลยค่ะ ด้านหลังนี้เลยพี่ค่ะ ต้องขอโทษคุณลูกค้าทุกคนด้วยนะคะ ที่เสียเวลาไป CJ แล้วตอนนี้ทางแบรนด์ของเราค่ะ ของขาดตลาดทุกสาขาเลยกำลังเร่งการผลิตอยู่เลยค่ะ ด้านหลังนี้เลยพี่ค่ะกำลังผลิตกันอย่างขมักเขม้นนะคะ เติมสต็อกทั้งในบ้านและนอกบ้าน ตอนนี้มีวางจำหน่ายที่ CJ ทุกสาขาแล้วสำหรับออนไลน์ก็มีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆมาด้วยพี่ค่ะมาค่ะพี่ค่ะ แกะกันเลยสดๆนะคะ ตัวนี้นะ ปึ๊บ คือ รีวิวกันแบบเรียวๆค่ะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะสินค้านะคะพี่ๆค่ะ สินค้าคุณภาพทุกกระปุกค่ะ ตัวนี้จะเป็นนิสิตกลูต้าเป็นครีมเปลี่ยนผิวค่ะ โปรโมชั่นของเรานะตอนนี้เลยพี่ค่ะ 1 กระปุกราคา 290 บาท 2 กระปุกราคา 490 บาท และโปรสุดคุ้มที่ขายดีที่สุดค่ะ 3 กระปุกค่ะ 720 บาทเท่านั้นค่ะ ตกกระปุกละ 240 บาทเท่านั้นพี่ค่ะ กดได้กดเลยค่ะ ส่งฟรีมีปลายทาง อันนี้คือแกะกันจริง ๆ เห็นชัดๆเลยนะ อันนี้คือเพิ่งออกจากโรงงานผลิตมาสดๆร้อนๆเลยพี่ๆค่ะ นี่เปิดมาขั้นแรกค่ะ มีฝารองให้อีกชั้นกันครีมหกนะคะ ตัวนี้นะ เนื้อครีมจะเป็นสีชมพูอ่อนแบบนี้พี่ๆค่ะกลิ่นหอมมาก่อนเลยค่ะ เรามาปาดเนื้อครีมกันบ้างค่ะ อันนี้คือตัวเนื้อครีมนะมีความเข้มข้นสูงมากฉะนั้นเวลาทาค่ะ ทาไปเลยแบบนี้ ซึมไวค่ะ ซึมไวมากแล้วก็มีความชุ่มชื้นสูงมาก ผิวขาวเปลี่ยนไวตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย มีกันแดดในตัวด้วย ใครทาตัวนี้ค่ะ ปกป้องผิวแล้วก็ได้ความขาวด้วยค่ะ ทาปุ๊บผิวเปลี่ยนตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ขาวแบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือความขาวที่ได้มาพี่ๆค่ะ ซื้อปุ๊บขาวปั๊บพี่ๆค่ะ ตัวนี้เป็นนิสิตกลูต้าค่ะ ตัวน้องใหม่ล่าสุดมาแรงของเรามีวางจำหน่ายแล้ว CJ ทุกสาขาไปตามกันได้เลยค่ะ